ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจักสานเตยหนามนะคะ ที่แหล่งเรียนรู้ใกล้ๆโรงเรียนเราในพื้นที่ชุมชนของเรานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็คือแหล่งเรียนรู้ โครงการส่งเสริมอาชีพการแปรรูปผลผลิตการเกษตรตามฤดูกาลค่ะ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ตอนนี้กลุ่มนักเรียนของเรานะคะกำลังเรียนรู้และก็กำลังปฏิบัติอยู่ค่ะเชิญเลยค่ะ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรูดนะคะ เพื่อให้เตยหนามนะคะมีความอ่อนแล้วก็นุ่มเพื่อให้สามารถ ที่จะดัดหรือว่าจักสานได้ง่ายขึ้นค่ะ
เริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิด
ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการสานนะคะ เป็นขั้นตอนแรกนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการเริ่มแรกก่อนที่จะสานกลายเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ
ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอพูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ของเรานะคะก็แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กนายตอเยะตาเดดิเยาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
ค่ะก็จะถามว่าขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเนี่ย คิดว่ายากไหมคะ
ยากครับต้องใช้สมาธิแล้วก็ ต้องใจเย็นครับ
ค่ะก็แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับคัดเลือกให้มาเรียนรู้ในการจักสานค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่ได้เรียน ของโบราณแบบนี้
ก็คิดว่าถ้าที่บ้านเนี่ยผู้ปกครองพ่อแม่เราทำเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยท่านได้ไหมคะ
ได้ครับได้แน่นอน
ค่ะก็โชว์ผลงานให้ดูหน่อยค่ะ
ดีใจครับถือว่า ได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนครับ
Investor
ค่ะก็ แล้วบรรยากาศในการทำนะคะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็สนุกครับเพราะว่า แต่ก็เครียดอีกแบบนึงเพราะว่าต้องใช้สมาธิ
ค่ะก็แล้ววิทยากรที่สอนล่ะคะใจดีไหมคะ
<laughs> ใจดีมากครับตั้งใจสอนมากแล้วก็นักเรียนทุกคนก็ตั้งใจ
Kak soalan balik Kak siap aja.
ค่ะโชว์ผลงานให้ดูหน่อยค่ะ
Kak, lingkungan
แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
เตยนะ
ทำไมเธอจึงใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉัน
และวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันนะคะที่ กลุ่ม เยาวชนกลุ่มนักเรียนที่เราได้คัดเลือกนะคะได้มาทำเกี่ยวกับการสานเตยหนามนะคะ และนี่ก็คือ ขั้นตอนการสานนะคะ
Acak, ambil ambil
ช่วยกันรักษา เจ้าไข่มุกเอเชียต้องเสียหายโอภาคใต้บ้านเรานั้นแย่แล้วใต้ทะเลไม่เหลือไม่เห็นแนวพังระเบิดเป็นแถวปะการัง อันดามันหาดสวรรค์หรือมวยมอดมีรีสอร์ทโฮเทลเห็นตำตาเกาะภูเก็ตเปลี่ยนโฉมเป็นสินค้าทั้งลันตาปี
ใช้ผ้ายีนนะคะในการทำนะคะใช้ผ้ายีนที่เป็นสายแล้วก็ประดับตกแต่งทำให้ดูเก๋ดูดีสะพายไปไหนก็ไม่อายใครค่ะ
เอาคอนโดมาให้ไม่เอาหรอกเอาฮอทดอกคืนไปเราไม่สนแกงไตปลาดีปรีของคนจนก็อยู่ทนมานานลูกหลานร้อย รองแงงลุงโนราบ่อ้อ